อ่ามาดูวิธีการถอดใส่ผ้าเบรกหลังแบบดัมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝาเบรกดัม จะมีด้านหน้าด้านหลังแล้วแต่รุ่น ด้านหลังส่วนมากจะเป็นพวก Wave ร้อยสิบ ไอ ร้อยยี่สิบห้า Wave ร้อย อ่าเรามาดูอุปกรณ์กัน มีฝาดัมเบรก มีผ้าเบรกสองตัว ผ้าเบรก แล้วจะมีสปริงสองตัวเล็ก เวลาซื้อมาเขาจะแถมให้ประมาณนี้ในชุด ขั้นตอนแรกนะครับ สังเกตดีๆ สองฝั่งมีลักษณะไม่เหมือนกัน ด้านหนึ่งเรียบ ด้านหนึ่งครึ่งวงกลม ถ้ามาประกบกัน ด้านหนึ่งจะเป็นวงกลม อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรียบ ประมาณนี้ ถ้าเราใส่ผิดทางอย่างเงี้ย ประกอบไม่ได้ เห็นรูเล็กๆสองรูสี่รูนี้ไหม อันนี้เป็นรูที่ใช้สปริงเกี่ยว เราใช้สปริงเกี่ยวด้านไหนก็ได้ครับ เกี่ยวไปเลย โดยเวลาเกี่ยวเนี่ยเราก็อาจจะต้องหาลักษณะ องศาเกี่ยวนิดนึง แล้วก็มีการ ดึงขึงไว้นิดนึง ถ้าเราไม่ขึงไว้สปริงจะหลุด อันต่อไปก็คล้องเหมือนเดิมครับ คล้องไป ลักษณะก็เอียงตามเนี่ยนะครับ ลองดูดีๆ พยายามอย่าให้สปริง อ่ะ ถ้าสปริงหลุดคือเราไม่ เราไม่ตึงมันไว้ อ่ะ เรามาดูวิธีการจริงๆนะครับ อันหนึ่งกึงไว้ สองดึงไว้ อ่า ตึงไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ โยกไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันหลุด ดึงกลับมา อ่า ได้แล้ว นี่ลักษณะประมาณนี้ ขั้นตอนแรก หนึ่ง เราตั้งฝาดำให้มันได้องศา คือด้านตรงเนี่ย ด้านไอ้ตรงๆเนี่ยต้องหันตรงเข้ากับหัวกลม แบบนี้ประมาณนี้ อย่างนี้ ถ้าหนูทำสองคน คนหนึ่งอาจจะจับล็อกตัว ขายึดเบรกไว้ หรือว่ามือลิงก็แล้วแต่ที่คนเรียก วิธีการทำง่ายๆครับ อย่างขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนเอานิ้วโป้ง นิ้วโป้งจับไว้ประมาณนี้ แล้วใช้แรงเนี่ยค่อนข้างเนี่ยบีบ บีบดันตรงนี้ขึ้น เอานิ้วชี้ดันขึ้น นิ้วโป้งล็อกตรงนี้ไว้ ระหว่าง ระหว่างตัวข้อต่อล็อกไว้ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ โดยที่ให้ ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงหัวเหลี่ยมพอดีเลยเห็นไหม ตรงกลางอยู่ตรงหัวเหลี่ยมพอดี เสร็จแล้วก็วางให้ตรงกับล็อกเลยครับ ตัวนี้ อ่า วางให้ตรงเลย ไม่มีอะไรยาก ตึงไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตึงไว้เดี๋ยวผ้าเบรกมันจะ เออ เดี๋ยวสปริงมันจะหลุด พอตรงตึงปุ๊บดัน เราไม่ต้องกดไอ้ผ้าเบรกด้านหลังนะ เราแค่เอานิ้วโป้งเนี่ยกดด้านหน้าไป กดลงไปเฉยๆ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว จับตึงกดแค่นี้เองเสร็จ วิธีการเอาออกง่ายมากเลย ดึงด้านเดียวออก จับไว้ ออกแล้ว แค่นี้เองครับ วิธีการทำประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ